ฉันเจ็บทุกการกระทำที่ทำให้เธอเสียใจ ฉันทรมานแค่ไหน ใครจะรู้ที่ผ่านมาทั้งหมด ฉันเป็นคนแพ้ แต่แค่ไม่มีน้ำตา
แม้รู้ว่าจะกลายเป็นคนตกงาน แต่สุเทพเป็นฝ่ายเขียนใบลาออก ต่อให้ไม่ทำอย่างนั้น เขาก็ต้องเป็นฝ่ายถูกไล่ออกอยู่ดี เป็นตามคาด นายจ้างไม่มีท่าทีประหลาดใจ ดูเหมือนรออยู่ด้วยซ้ำ เมื่อเขาถามถึงค่าจ้างและเงินสะสม เถ้าแก่ก็โยนเรื่องให้ภรรยา อาทิตย์หน้าค่อยมาเคลียร์กัน ซอนุชบอกสั้นๆ
สวัสดีครับ คือว่าผมจะมาขอลาออกอะครับ แล้วเงินเดือนผมอะครับ
ตามเมียกูเลย
เจ๊ครับแล้วเงินเดือนผมอะครับ
ค่อยไปเคลียร์อาทิตย์หน้าละกัน ตอนนี้ยังไม่ว่าง
ทุกอย่างเกิดขึ้นในเวลาไล่เลี่ยกัน ภรรยาป่วย เขาตกงาน ครูประจำชั้นของลูกชายเรียกพบ คำว่าไม่ตั้งใจเรียนนั้นไม่น่าห่วงนักในความรู้สึกของคนเป็นพ่อ เพราะเด็กผู้ชายซ้ำอยู่ ป.2
ลูกของคุณมีพฤติกรรมก้าวร้าวแล้วก็ไม่ตั้งใจเรียนเลยค่ะ
ผมมองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของเด็กอะ
อันนี้เป็นแบบฝึกหัดนะคะ
คืออะไรอะครับ
เขามาบอกกับครูว่ารถจักรยานกับรถจักรยานยนต์คืออันเดียวกัน
สัปดาห์ก่อนลูกผมก็มาถามเหมือนกันแหละครับว่า รถสองคันนี้มันเหมือนกันไหม
แล้วณัฐพลน่ะไม่ยอมครูเลยค่ะแล้วก็เถียงครูครูก็เลยลงโทษด้วยการให้เขาคาบไม้บรรทัด10 นาทีซึ่งเขาก็แสดงพฤติกรรมที่ไม่พอใจครูเลย
ที่ครูทราบเพราะน้องแบมหัวหน้าห้องได้ยินแล้วมารายงาน
คุณครูคะเด็กชายณัฐพรอ่ะบอกว่าคุณครูไม่เหมาะสมกับการเป็นครูค่ะ
ครูแม่งไม่เข้าใจกูเลยว่ะ พูดอะไรไปก็ไม่เชื่อ ไม่ฟังกูเลย
ทำไมวะ
ไม่เหมาะสมที่จะเป็นครูเลย ไม่ยอมฟังกู
เขาพูดอย่างนั้นจริงเหรอคะจริงค่ะ
สุเทพรู้สึกผิดเหมือนหินจุกอยู่ในลำคอ ไม่รู้จะทำอย่างไร นอกจากยกมือไหว้ขอโทษแทนลูก เดี๋ยวผมจะอธิบายกับแกเองครับ คงสับสนเรื่องภาษาพูดและคำทับศัพท์ ปกติเขาเป็นเด็กช่างคิดและมีเหตุผล ผมผิดเองที่วันนั้นไม่ได้สอนการบ้านลูก
รู้ด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะคุณพ่อแค่อยากจะให้เด็กได้ยอมรับความจริง ถ้าอะไรผิดก็ต้องบอกว่าผิด
เขากล่าวขอบคุณอีกครั้งก่อนผละออกมา มองเด็กนักเรียนแบกกระเป๋าเดินท่อมๆ เข้าไปยังอาคารประถมด้วยความรู้สึกโดนกระตุ้น เพิ่งสำเหนียกว่าภรรยาไม่ได้วิตกเกินจริงเรื่องกระเป๋านักเรียนของลูก เพราะขนาดผู้ใหญ่ยังแบกแทบไม่ไหว ผู้ปกครองหลายคนก็บ่นเรื่องนี้ เห็นลูกหลานแบกกระเป๋าหอบขึ้นหอบลงชั้นสามชั้นสี่ทุกวัน แต่ไม่มีใครกล้าพูดกับทางโรงเรียน ยิ่งมองจากด้านหลังยิ่งเห็นชัดว่าเด็กแต่ละคนเดินหัวทิ่มไปข้างหน้า ท่อนบนเห็นแต่กระเป๋า ไหล่สองข้างตกลู่ไร้ความสง่าผ่าเผย เด็กเหล่านี้มีสภาพไม่ต่างจากเต่าสองขาที่หดหัวอยู่ในกระดอง
กระเป๋าใบเดียวมันจะไปหนักอะไรนักหนา
สุเทพขับรถออกจากโรงเรียน เพื่อมุ่งหน้าไปยังออฟฟิศซ้อนุช
ผมจะมาถามว่าเจ๊อยู่ไหมครับ อันนี้คืออะไรนะครับ
ดูสิคะเนี่ย
ของผมมันต้องมีมากกว่านี้นะครับ มันต้องมีโอทีอีกอะแต่ทำไมมันมีแค่เนี้ย
ไม่รู้สิคะ ซอให้มาแค่นี้
เออว่าไง ติดธุระอยู่ไม่ว่าง ค่อยมาเคลียร์แล้วกัน มึงลาออกกะทันหันแบบเนี้ยใครจะทำให้มึงทัน
ครับ ขอความกรุณาด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เมียผมป่วยด้วย ครับ ผมจะรอนะครับ
หน่วยงานเพิ่งบอกให้กูไปรื้อถนน ทั้งๆที่มันเพิ่งทำเสร็จ
พร้อมยังไงครับเสี่ย
เพิ่งให้เสมียนคำนวณมา เอาไปวันนี้เลยก็ได้นะ เอาเซ็น
ขอบคุณครับ
ทุกอย่างเกิดขึ้นพร้อมกัน ภรรยาป่วย เขาตกงาน เงินสะสมที่ถูกหักไว้ตลอด6 ปีก็ไม่ได้ครบ บอกตัวเองว่าช่างมันเถอะ ในเมื่อทุกวันนี้ชีวิตคนก็ไม่ต่างจากแขวนอยู่บนเส้นด้าย ต่อให้เกาะแน่นแค่ไหน ถ้าด้ายขาดก็จบ ความรู้สึกหลากหลายปะเดปะดัง ทั้งโกรธ คับแค้นใจ น้อยใจ และผิดหวังวูบเดียวเท่านั้นรถคันหนึ่งแล่นเข้ามาปาดแซงซ้ายอย่างไม่ตั้งตัว รถของสุเทพเสียหลักจากการหักหลบ เขาเหวี่ยงพวงมาลัยกระแทกแตรเสียงลั่น บ้าเอ๊ย จังหวะที่รถเหวี่ยงนั้น กระบะของเขาแฉลบเข้าไปหาคันข้างหน้า เมื่อรถคันดังกล่าวบีบแตรไล่หลังขับจี้มา เอาสิ วูบเดียวสติของสุเทพหลุดไปเกือบครึ่ง สุเทพรู้ว่าฝ่ายนั้นไม่เลิกราแน่ คราวนี้เขาได้ยินเสียงเปี้ยง ก่อนที่หมอนั่นจะขับเบียดและกะจะให้เขาเสียหลัก สุเทพเอื้อมหยิบอาวุธ แต่ชะงักเมื่อเห็นสมุดแบบฝึกหัดของลูก สุเทพจึงหยุดความคิดนั้นและกลับไปรับลูกที่โรงเรียน
ได้แค่เพียงบอกได้แค่เพียงหลอกบอกตัวเองว่าฉันไม่เสียใจทั้งที่ใจอยากร้องตะโกนบอกถ้าเพียงเธอเข้าใจ
เพิ่งให้เสมียน อะไรนะ
หน่วยงานเพิ่งบอกให้กูไปรื้อถนน ก็เนี่ยมันพูดไม่ออก
คลุมหัวด้วย โอ้ย
ไอติมค่ะ
เบื้องหลัง
แต่มึงก็ไปเลยดิ
ครูแม่งไม่เข้าใจกูเลยว่ะครูแม่งทำไม
หรอกแค่ใช้สายตาบอกร่องรอยแตกร้าวของหัวใจพยายามกี่ครั้งก็ตามแต่ฉันก็ได้แค่ผิดหวัง
มันเป็นยังไง